มีเกณฑ์ที่พอคุณทำความสะอาดเคลียร์แล้วหลังจากนั้นคุณจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างจากคนที่คุณอยากรู้
อย่างน้อยๆก็รู้เช่นเห็นชาติคนรอบตัว
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
ชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวง ราศีมีน ดาวเกตุเล็งดาวมฤตยู มูเรื่องความสำเร็จ
มูเรื่องความสำเร็จ ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์แอน อาจารย์หมื่น หรือว่าอาจารย์ศรีสามารถทักมาสอบถามคิวกับแอดมินได้นะคะ ตาม ID Line ด้านล่างค่ะ
ดาวเกตนะครับเล็งดาวมฤตยูโดยที่ดาวเกตเนี่ยสถิตในราศีพิจิกแล้วก็เล็งกับดาวมฤตยูที่สถิตในราศีพฤษภนะครับซึ่งราศีพิจิกเนี่ยเป็นเรือนสุภะหรือว่าเรือนแห่งความสำเร็จเรือนแห่งความมุ่งมั่นเรือนแห่งความตั้งใจเรือนที่มันใหญ่อะอะไรที่มันอลังการมันยิ่งใหญ่เนี่ยคือเรือนนี้เลยของชาวราศีมีนนะครับคราวนี้การที่ดาวเกตสถิตอยู่ตรงนี้เราก็จะเน้นไปในเรื่องของความสำเร็จความมุ่งมั่นนะครับความสนใจความเต็มที่กับบางเรื่องบางอย่างชาวราศีมีนเนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างแรกนะครับ ทุกๆการสนับสนุนที่ชาวราศีมีนได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้จากคนทางไกลซึ่งคนทางไกลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าผู้น้อยเนี่ยสามารถเสริมให้ชาวราศีมีนประสบความสำเร็จได้หมดนะครับ คราวนี้ในมุมของความสำเร็จเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนของชาวราศีมีนก็คือการเดินทาง ทุกๆการเดินทางจะได้มาซึ่ง connection ทุกๆการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางไปหาเพื่อนไปหาผู้ใหญ่ไปหาญาติพี่น้องหรือการเดินทางร่วมกับเพื่อน การเดินทางร่วมกับเพื่อนชาวราศีมีนจะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จแต่ไม่ได้ได้จากตัวเพื่อนแต่จะได้จากคนที่เราเจอในระหว่างเดินทาง ซึ่งเพื่อนอาจจะไปเจอแล้วน่าสนใจถูกใจแนะนำชาวราศีมีนชาวราศีมีนลองไปคุยลองไปเจรจาดูเฮ้ยเกิดผลประโยชน์เฉยเลยเป็นเรื่องที่ดีอย่างน้อยๆสิ่งที่ชาวราศีมีนจะได้จากคนแปลกหน้าระหว่างเดินทาง คือองค์ความรู้ ความรู้ใหม่ๆบางทีมันติดอยู่ในหัวมานานปีดีดักเนี่ยหาทางออกไม่ได้เฮ้ยพอคุยกับคนคนนี้เกิดปัญญาเฉยเลย เกิดความรู้ใหม่ๆว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะทำไมเราไม่รู้เรามองไม่เห็นคนคนนี้ไม่ธรรมดาเลย
เกิด
มันเกิดการต่อเนื่อง
เกิดปัญญาปริศนาฟ้าแลบ
อันนั้นปัญญานิรันดร์กุล อ่ะสิ่งต่อมาที่จะบ่งชี้ถึงความสำเร็จของชาวราศีมีนในช่วงที่ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูนี้นะครับหน้าที่ตำแหน่งการงานแต่หน้าที่ตำแหน่งการงานนั้นไม่ได้เกิดกับชาวราศีมีนโดยตรง แต่จะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามารับตำแหน่งใหม่ผู้บังคับบัญชาที่มาใหม่ๆเนี่ยการที่เราทำงานร่วมกับเขามันจะผลักดันชาวราศีมีนเนี่ยให้เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น
อืม
ท้ายที่สุดแล้วคนรอบตัวก็จะช่วยเสริมชาวราศีมีนคนคนนั้นก็จะดึงชาวราศีมีนให้ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเช่นกัน
อืม
นะครับ สิ่งที่ชาวราศีมีนควรระมัดระวังในช่วงนี้ก็คือเพื่อนใกล้ตัว
อืม
ญาติพี่น้องชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะกระทบกระทั่งหรือว่าปะทะกับญาติพี่น้องสูงมากนะครับ
อืม
โดยเฉพาะชาวราศีมีนที่มีญาติพี่น้องหลายคน มันมีเกณฑ์การถูกลุมได้ ญาติพี่น้องลุมชาวราศีมีนจริงๆเรื่องเนี่ยที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตแต่พอเกิดปุ๊บใหญ่ทันที
อืม
กับคนรอบตัว
อืม
เรื่องใหญ่แต่ถ้าเกิดการพูดคุยมันจะกลายเป็นเรื่องเล็กทันที
อืม
มันจะกลับด้านกันนิดนึงนะครับคราวนี้มาดูกันว่าไพ่น้องแอนจะแนะนำอะไรชาวราศีมีนในช่วงที่ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูครับ
ในช่วงที่ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูเดือนตุลาถึงธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศีมีนที่มาดูคลิปนี้ พลังงานเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวราศีมีนที่มาดูคลิปนี้นะคะไพ่บอกว่าตอนนี้ชาวมีนมีเกณฑ์ที่คุณเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือ หรือได้รับเครื่องมือสมมุติทำงานอะไรอยู่ ความช่วยเหลือนี้อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบคนแต่มาในรูปแบบเครื่องมือเทคโนโลยี หรืออำนวยความสะดวกให้คุณเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าจังหวะเดียวกันชาวมีนในช่วงนี้มีการคิดกลับด้าน เขาบอกว่า คุณได้รับความช่วยเหลือแล้วอะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยช่วยเหลือตัวเองเท่าไหร่เลยในตอนนี้ ตอนนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ชาวมีนที่มาดูคลิปนี้บางทีไอเรื่องที่เขาห้ามว่าอย่าไปทำอันนั้นอันนี้แต่ชาวมีนเนี่ยช่วงนี้จะดื้อๆหน่อย
อืม
แต่มาดูกันค่ะว่าเรื่องดีๆที่ชาวมีนจะเจอตอนที่ดาวเกตเล็งดาวมฤตยูคือเรื่องอะไร เรื่องดีๆที่ชาวมีนจะเจอนะคะ แอนมองว่าชาวมีนที่ทำงานกับข้อแรกทำงานกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ ข้อที่2ทำงานกับคนที่ดูเป็นที่นับหน้าถือตามีชื่อเสียงหรือได้รับการตอบรับที่ดี ถ้าเกิดชาวมีนกำลังสงสัยว่าคนใน2ลักษณะแบบนี้หรืออาจจะมาทั้ง2ข้อเลยนะ คนใน2ลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเป็นคนยังไงกันแน่ ชาวมีนไม่ค่อยไว้ใจในตัวเขาเลย หรือว่าไอที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยข้างหลังเขาเป็นเหมือนกันไหมไพ่บอกว่าช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีมีนที่ไปขอพร เรื่องของการที่ได้เห็นคน ได้เข้าอกเข้าใจคนมีเกณฑ์ที่คุณเนี่ยจะได้เห็นนะ
อืม
ได้เห็นแต่เป็นการที่ได้เห็นความลับได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องในทำให้ชาวราศีมีนเองเนี่ยจะได้วางตัวถูกว่าตัวเองเนี่ยต้องทำยังไง อะไรที่คุณจะทุ่มเทมากเกินไปในตอนนี้คุณก็มาเริ่มจากเล็กๆไปก่อน เพราะคุณรู้แล้วนี่ว่าคนที่คุณกำลังเจอเขาเป็นคนลักษณะแบบไหน
อืม
คือตามหน้าไพ่เขาบอกอย่างหนึ่งแอนแนะนำอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าชาวมีนในตอนนี้แก้เคล็ดเสริมดวงละกัน ก็คือการทำความสะอาดหิ้งพระในบ้าน พอทำความสะอาดหิ้งพระในบ้านแล้วเนี่ย หรือทำความสะอาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ไม่ใช่ทำความสะอาดเฉพาะตัวหิ้งนะ มีเกณฑ์ที่พอคุณทำความสะอาดเคลียร์แล้ว หลังจากนั้นคุณจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างจากคนที่คุณอยากรู้
อย่างน้อยๆก็รู้เช่นเห็นชาติคนรอบตัวนะครับว่าควรจะ ให้ระยะแค่นี้หรือว่าร่วมแค่นี้ เริ่มจากเล็กเริ่มจากใหญ่มันก็จะเกิดความชัดเจนตรงนี้ขึ้นเหมือนกัน
ใช่ เพราะมีเกณฑ์ที่ช่วงเนี้ยชาวราศีมีนเองค่ะ คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ได้รับความเอ็นดูมากเป็นพิเศษ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะเข้าหานะคะ เข้าหามาจากที่ชาวมีนเนี่ย ตัวเองเนี่ยเป็นคนเอื้อเฟื้อ เป็นคนเมตตา เป็นคนจิตใจดีมาก่อนหน้านั้น
อืม
แต่มันต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างที่ชาวมีนก็จะต้องรู้เพื่อระมัดระวังตัวไว้ อันนี้เรื่องที่ดีนะ ที่คุณจะได้รู้ก่อนอย่างที่พี่หมื่นบอก
อืม ครับ
ส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีมีนค่ะ ในช่วงดาวเกตเล็งดาวมฤตยูค่ะ ไพ่บอกว่าระมัดระวังเรื่องของการเงินการทองไว้บ้าง การเงินการทองในช่วงนี้นะคะ ต้องตะหนี่ถี่เหนียว ต้องดูแลเรื่องรายรับรายจ่ายหน่อย เพราะว่ารายรับรายจ่ายในตอนนี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่ชาวราศีมีนเนี่ยเหมือนกับ ถ้าเป็นเด็กต้องให้ผู้ใหญ่
อือฮึ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องให้เด็กดูแลเด็กในความคุ้มครองคุณดูแลลูกดูแลบุตรหลาน หรือว่าการเงินในตอนนี้จ่ายไปกับการเรียนการศึกษาทั้งของตัวเองหรือของบุตรหลานก็ได้นะคะ แต่เขาบอกว่าบางทีเนี่ยจ่ายแล้วมากจนเกินไป มันมีทั้งจ่าย ในส่วนที่เราสมควรจ่ายกับจ่ายในที่แบบว่าบางทีคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ชาวราศีมีนที่คิดอยากจะเรียนอยากจะศึกษาอะไร ไอสิ่งที่เรียนไปน่ะเหมือนคิดว่าเขาจะให้ความรู้เราเต็มร้อยมองในมุมของการไปลงคอร์สเรียนนะ คิดว่าเขาจะให้ความรู้เราเต็มร้อยแต่เราไม่ได้ความรู้มาเต็มที่ขนาดนั้น
อือฮึ
กับอย่างนึงค่ะ ใครที่ส่งบุตรหลานเรียนไปแล้วคิดว่าเนี่ยก็จบแล้ว แต่กลายเป็นว่าเรียนแล้วไม่จบไม่สิ้นสักที เดี๋ยวมันต้องมีอะไรที่ต้องจ่ายเพิ่ม
อืม
ไพ่ก็เลยบอกว่า ช่วงนี้ตะหนี่ทีเหนียวไว้ก่อนไว้หน่อยนะจ๊ะ
ในเรื่องของการเงินชาวราศีมีนอยากจะแนะนำนิดนึงนะครับ ชาวราศีมีนอย่าพยายามใช้เงินซื้อความสำเร็จ อย่าพยายามใช้เงินเพื่อสร้างทางลัดนะครับทุกๆความสำเร็จในห้วงเวลานี้ จะมาจากความพยายามมาจากการกระทำนะครับอะไรก็ตามที่มันผิดครรลองคองธรรมมันจะถูกเปิดเผยขึ้นมาถูกขุดคุ้ยขึ้นมาแล้วจะเกิดความเสียหายทันทีแต่ในทางกลับกัน เงินที่ใช้ไปในเรื่องของการลงทุนกับตัวเอง การลงทุนเพื่อ พัฒนาตัวเองค่อนข้างโดดเด่นนะครับแต่ว่าเป็นการพัฒนาระยะสั้นเพื่อใช้ผลระยะยาวอันนี้จะเด่นมากนะครับ
อืม อืม
คราวนี้จะแนะนำชาวราศีมีนนะครับ มูหนึ่งเลยเนี่ยในเรื่องของการเดินทางไกล
อืม
นะครับการเดินทางไกลเดินทางด้วยมูด้วยชาวราศีมีนจะประสบความสำเร็จ 2 ทำบุญด้วยเงินสดนะครับทุกการเดินทางสามารถทำบุญด้วยเงินสดรายทางได้
อืม
ยิ่งดีนะครับมูกับพระองค์ใหญ่ๆมูกับเทพองค์ใหญ่ๆนะพระพิฆเนศองค์ใหญ่ๆพระศิวะองค์ใหญ่ๆอย่างนี้ครับยกตัวอย่างหรือว่าเทพที่เขาทำไว้แบบองค์ใหญ่ๆอลังการอลังการเนี่ยเข้าไปขอพรไปมูได้เลยนะครับส่วนจะมูเรื่องอะไรขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษไพ่น้องแอนจะบอกครับ
อืม อืม อันดับแรกค่ะชาวราศีมีนเรื่องของการงานนะคะการงานขอพรว่าถ้าเกิดใครที่คิดไม่ดีคิดร้ายอะไรกับคุณให้คุณเนี่ยเห็นให้เขาปล่อยของมาเลยให้คุณได้เห็นชัดเจนกับอีกอย่างหนึ่งชาวราศีมีนคนที่จะเพิ่มตำแหน่งเพิ่มรายได้เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองขอให้คุณเนี่ยในช่วงนี้คุณทำอะไรก็ราบรื่นแล้วก็
อืม อืม
สมหวังดังใจค่ะไปเรียนไปขอความรู้อะไรก็ให้ได้ความรู้หรือว่าไป ขอวิชาก็ให้เขาได้แบบปล่อยวิชาอะไรให้คุณได้เต็มที่นะคะส่วนเรื่องของการเงินค่ะการเงินตอนนี้ของชาวราศีมีนชาวราศีมีนใครที่ช่วงที่ผ่านมาอดอยากปากแห้งเพราะว่าไพ่เขาบอกนะพอดีพูดตามไพ่แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็จะบอกว่าชาวราศีมีนที่ ขาดรายได้รายได้สภาพคล่องไม่เหมือนเดิมไปขอพรได้ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ขอพรแล้วรายได้จะกลับมาดีนะคะกับเรื่องของความรักค่ะความรักชาวราศีมีนที่เป็นคนโสดนะคะไพ่บอกว่าให้ขอพรเรื่องของเสน่ห์แล้วก็เน้นว่าไปขอพรในช่วงวันที่พระจันทร์เต็มดวงมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับพรนั้นๆค่ะมีเกณฑ์ที่เทวดาจะให้พรค่ะ
เรามีน้ำหอมกลิ่นประจำคนธาตุน้ำนะครับชาวราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำนะครับถ้าสนใจน้ำหอมกลิ่นประจำของคนธาตุน้ำสามารถติดต่อเราได้นะครับและอยากจะเสริมให้กับชาวราศีมีนอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหอมกลิ่นมหาหงส์นะครับเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ
อืม
ชาวราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนในหลายๆด้านนะครับเพราะฉะนั้น การที่อยากให้คนมาสนใจอยากให้คนมารักมาเอ็นดูมาเมตตาเนี่ยน้ำหอมกลิ่นมหาหงส์เนี่ยสามารถเสริมให้ชาวราศีมีนเนี่ยมีเสน่ห์มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
อืม อืม สำหรับชาวราศีมีนที่มาดูคลิปนี้ค่ะแล้วสนใจน้ำหอมมหาหงส์นะคะแอนเปิดไพ่ให้1ใบชาวราศีมีนที่บูชาน้ำหอมมหาหงส์จะช่วยเสริมเรื่องการเลือกทางเลือกที่ดีค่ะเวลาการที่ชาวราศีมีนจะต้องตัดสินใจอะไรนะคะพลังของน้ำหอมหรือว่ากลิ่นของน้ำหอมเนี่ยจะช่วยทำให้คุณเนี่ยเลือกในสิ่งที่ดีเลือกในทางที่ดีค่ะ
ขออวยพรให้กับชาวราศีมีนทุกท่านนะครับจะกระทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกประการครับ
และขออวยพรชาวราศีมีนสายมูทุกท่านนะคะ มูเรื่องของความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าเรื่องคู่ก็ขอให้สำเร็จสมหวังค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ